ฮะโอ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 สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ่ บ่ได้สนมื้อสันวันดีไผสิมีแฮงก็ซังเถาะบ่ไป เหยียบตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกะดง กะฮักสิตายแต่สุดท้ายมันหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพ่อสิฆ่าคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เครียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักไห้ก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จากเทื่อโอ้ยมาเมื่อยแทบเบื่อสิคิดฮอดเฮ็ดได้แต่กอดเสาเถียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายคิดเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขาโอ้ยมาเจ็บพอปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาลิ้วหลุดไปคือว่าที่เอาขึ้นบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลเอิ้นฮ้องใส่เสียงมาเด้อขวัญเอ้ยโอ้ น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอพ่อสิฆ่าคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เครียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จากเทื่อโอ้ยมาเมื่อยแทบเบื่อสิคิดฮอดเฮ็ดได้แต่กอดเสาเถียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายคิดเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา โอ้ยมาเจ็บพอปานสิใจขาดพัดไปกับสายลมซาลิ้วหลุดไปคือว่าที่เอาขึ้นบ่ได้ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลเอิ้นฮ้องใส่เสียงมาเด้อขวัญ เอ้ยโอ้